ใช่เราไม่ได้เดบิวต์ทุกวันซะหน่อย
ไปเลย เอางี้เอางี้เอางี้ทุกคนครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ต่อหน้าแฟนๆ ครั้งแรก วันนี้ทุกคนที่อยู่ที่นี่คือคนที่เป็นกลุ่มแรก ๆ ที่มีโอกาสได้มาให้กำลังใจกับทุกคนที่นี่ ในวันที่เราเดบิวต์มีอะไรอยากทักทายแฟนๆไหมครับ ทุกคนเลยใครอ่ะทุกคนเลยคนคนละหนึ่งประโยคใครก็ได้ เชิญครับ เด้
หายใจก่อนหายใจก่อน 천천히
เด้อ่ะยกก้อนฉี่ยกก้อนฉี่
แป๊บนึงนะครับ
เด้เด้ให้ใช้แป๊บนึงอะไรแป๊บนึง
เอ่อทุกคนไม่ได้เจอกันนานมากทุกคนสบายดีไหมคะ
เด้
สบายดีค่ะ สบายดีครับ
ฮะ และ
เด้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 
ในที่สุดพวกเราก็มีวันนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่รอพวกเรานะครับ
ครับก็พวกเราต้องขอขอบคุณทั้งพี่ทีมงานไทยแล้วก็เกาหลีที่จัดตั้งเวที Debut Showcase Stage นี้ให้พวกเรานะครับก็ปลื้มใจมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะครับ
เด้
ครับพวกเราก็ตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็เพื่อที่จะทำ stage ในวันนี้ให้ดีที่สุด ให้สมกับการรอคอยของทุกๆคนในวันนี้ครับ
ครับ
ครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับทุกคน รอนานไหมครับผมอะนานครับชอนอะรอนานปะ
รอนานมากพี่ฟ้า
ครับ วันนี้เรามาสร้างความทรงจำดีๆไปด้วยกันนะครับผม
เด้
ครับก็วันนี้นะครับเป็นวันหนึ่งที่อดแบบใจเต้นแรงมากๆเลย ก็เรานะครับอุ้ยแรงไปพวกเรานะครับเตรียมโชว์ความเป็น The Seven เนี่ยมาให้ทุกคนได้ชมกันที่นี่ประมาณ 350,000กว่าคน
เอ้ย
เฮ้ย ครับพวกเราเตรียมมาแล้วพวกเราเตรียมมาแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันต่อ
มาสนุกไปกับพวกเราใน The Seven Debut Showcase กันนะครับ.